โอ้โหเสียง
ใครวะ
อืมลงลงสีเหรอพี่ไอผีเลยเหรอเอาเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหไปไปลองเลย
มาพีกดิพี่ลงดีกว่า
โอ้โหเริ่มเปิดไมค์
อืม
ไม่มีใครฮะคอยกูผีโพ
ใช่
ใครวะ
เอาหน้าตัวเองตั้งโปรด้วยเหรอ
ใครวะส่อง TikTok แล้วล่าสุดอะ
ใช่ไม่ใช่ TikTok
ใครเนี่ยพี่
ใช่เหรอวะ
อืม
มันมีสองสามคนที่มันรู้แล้วก็ไอเนี่ยคนใน TikTok อะรู้
เฮ้ย
อุ้ยมี TikTok ด้วยเหรอไม่เห็นจะรู้เลย
แหมบอกไม่เห็นจะรู้ไปส่องมาแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ดู TikTok
ส่องไอจีกูแน่เลยดูทรง
ใช่แล้วล่ะ
อ่าสงสัยว่าต้องเปลี่ยนชื่อไอจีแล้วมั้งเนี่ย
ก็เลย ก็เลยรู้ไงหน้าตายังไงก็เลยรู้ไงอายุเท่าไหร่
อ่าครับพี่
ครับ
ไม่เอ้ยกูอยากทำงานหมอ
ทำไมเป็นไร
อยากเล่น FiveM อยากทำงานหมอ
อ๋อนึกว่าหมอในชีวิตจริงไอ้บ้า
เดี๋ยวมันปลดยศผมพี่ เดี๋ยวแอดมินมันปลดยศผม
เฮ้ยใจเย็นนะตอนเด็กพี่ก็เบียวแบบนี้แหละ
ผมไม่ได้เบียวพี่
อาจจะยัง
อาจจะยังก็มาแบบ ตามสบายพี่
ค่ะ
ตามพี่ตามสบายพี่
โอ้โห มีตามสบายกันด้วย เนี่ย
โอ้ไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอ
FiveM คำเดียว
ไม่อยากเล่น FiveM <coughs> อยากเล่นไอ้นี่
หาเมืองเข้าอะไรพี่แม่งแบนผมสิบสี่วันอ่ะหาเมืองเข้าอะไรอ่ะ
<laughs>
มึงโดนแบนเหรอเออโดนก็เรื่องของมึง
อ๋อเออว่ะตอน ตอนนี้มี FiveM ตอนนั้นมี
โดน
Discord
ไม่แอดมินแม่งลงหัวกูพี่มันไม่ให้ตุ้มไม่ให้เสียงเลย กูแล้วกูขับรถอยู่แล้วกูแล้วกูช่วยแล้วผมอุ้มศพแก๊งอยู่อ่ะพี่
แค้นจัด อืม
อุ้มศพแก๊งอยู่ใช่ป่ะแล้วแกแล้วแกแบบลงหัวใช่ป่ะแล้วผมกำลังขับรถอยู่อ่ะ
แค้นจัด
แล้วประเด็นคือกูบัฟไม้ใส่ศพอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
อือหือ อุ้ยอยาก
เออ
อยากลองเล่นอ่ะ Woodpecker เล่นไงวะ เล่นไม่เป็นช่างแม่งไม่เล่นแหละ
แล้วประเด็นแล้วประเด็นคือผมบัฟไม้ใส่ศพไงแล้วทีนี้แอดมินลงหัวผมไม่รู้ไงผมก็เลยบัฟไม้ต่อไง แล้วทีนี้
อืม
แล้วทุกคนไม่ต้องถามผมด้วยนะว่า เออช่างมันมันเถอะลืมละ
มีพี่
รู้แล้วครับเดี๋ยวไป
สองตัวพี่สวยยิงมัน ยิงได้ห้าสิบบาท
โอ้โหสองตัวด้วย
ที่หลายตัว
ห้าสิบบาทห้าสิบจริงหรือห้าสิบปอบ
ห้าสิบปอมพี่ห้าสิบในเกม
โห
โหลพี่เยอะโหล
เฮ้ย
รู้แล้วครับ
ดูก็รีบมาพี่จะตายแล้ว
ไม่น่ามีล็อกนั่นไง
เยอะเยอะว่ะพี่ไอ้วอหน่อย
ของเพื่อนมี
เออวะ
ชุบหกร้อยได้ป่ะชุบหกร้อยได้ป่ะ
ยังไม่เห็นเลยเฮีย มันยิงกูแหละ
มันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยพี่เขายังไม่ไอ้นี่อีกเหรอวะ ยังไม่ ยังไม่รับไอจี
เกลียดเพลงอินเดียว่ะ
ทำไมตลกดีอ่ะ
ใคร follow ไอจีกูมาวะแป๊บนึงกูสแนปจอพี่สแนปจอแป๊บนึง
<coughs> ขอบคุณครับ ไปเจอหนุ่มร้องเพลงเพราะมากเลยอะ เพราะอะไรถึงร้อง
ใครวะเอ็มอะไรเนี่ยใครวะ
อุ้ยคำตายละ
ใคร
อุ้ยอุ้ย โอ้
เฮ้ยพี่
ใครวะ
พี่โดนอะไรอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยว
ชาย
ไม่มองระเบิดโอ้โห
ข้าว
M E E R Y ยี่สิบเอ็ดใครอะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
มีตัวมีตัวตัวตัว
จะไปรู้ได้ไง
นั่นน่ะตรงนั้น
พี่ไม่รู้ผมจะรู้ไหมพี่ E A
โอ้ จะไปรู้ไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าวิ่งเข้าน่าจะไม่
A K
น่าจะยากเลย
E I K ผู้ใด
ว่า ว่าพี่มีคนมีคนอ้อมมานะ พี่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 ชายระวังหลัง
ไม่มีหรอกมั้ง
กูเนี่ยตายอย่าเอ้ยอาจจะยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายพี่ชายยังไม่ตายพี่ชาย
โอ้ยเจ็บโอ้ยกูแหลก
แต่มันนั่นแหละ ตัวนั้นแหละ
แหลก
ขอบคุณครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกเยอะ ฉันว่าแหลกครับ
Double kill
มีอีก
ไปแล้ว
ดีแล้วไม่มีใครฟอลมาพี่ดีแล้ว
เออพี่ไม่พอหรอกพี่ส่องเฉยๆนี่แหละ
หน้าเปิดส่วนตัวเนาะเอาจริงอะ
จริงจริง แต่ไม่เป็นไรนะน้อง ก็เปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
แหลก
ว่าหีแม่
โอ้ยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอส่วนตัว
โอ้
เปิดอยู่แล้ว
ไม่ได้เปิด
โอ้ยเมื่อกี้
เปิด
โอ้ย
ไม่ได้เปิดอย่าโม้
โอ้โหมึงล็อกไอจีค่ะอีโง่
เมื่อกี้พูดเลยนะ
ไม่ได้ล็อกครับ
โอ้
ล็อกครับน้องชายพี่ส่อง
โอ้โหแต่ละคำ
ไม่ล็อกครับพี่ไม่ล็อกไม่ได้
โอ้โหแต่ละ
ครับน้อง
ล็อก
คำ
ครับ
โอ้โหแต่ละคำมันพูด ทุกคนดูโอ้โห โอ้ โอ้เชิด มันพูดแต่ละคำ เอ้า เฮ้ย อยู่นี่ปะ หรือว่าด้านบนนะ อุ๊ยระวังระวัง โอ้ยตรงไหนตรงไหน
ยากูเจ็ดกล่องโหยากูมีกี่กล่องวะเนี่ย
โอ้แบ่งบ้างดิโอ้บนหลังคาพี่บนหลังคาบนหลังคา
ตรงไหน ตรงไหนวะโอ้หลังคาเลย
หลังคาพีคเลย
กูรู้แล้ว
ดู
ไม่ได้ยินกูเลยไง
ใครเอายาปะดูเอายาละ
ทำมาดิ
โอ้โอ้ช่วยด้วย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 ซอย
โอ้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 พี่ชาย
โอ้มันใกล้แตกแล้วเหรอมันใกล้แตกแล้วมันใกล้แตกแล้วไอ้เหี้ย
กูเน่ ซอยกูเน่
โอ้ยเหี้ย
กระสุนกูไม่หมดนะ
โอ้โห
โอ้โอ้เอาละ
โอ้โห
ชีวิตสูงกูไม่หมดนะมึงตายแน่โดดโดดไปยิงหลังคาเนี่ยเดี๋ยวชุบกูเลย
ชุบคนหนึ่งชุบใครคนนั้นแหละคนนั้นเกิดไม่ไม่สนใครตายก่อน
หลังคา
กดใครได้กดคนนั้นแหละ กูกลัวโดนหลัง
อ่าเดี๋ยวไปลงเล่นตัวไอ้ตัวหลังคาก่อนเลย
น้องชายไม่ชุบ
ขึ้นไปยิงมันดิพี่
โอ้ขึ้นไปไงก่อนมันดีดตรงนี้ไม่ได้
ไม่บอกพี่ บอกบอกคนที่ทุ่มเลย
เฮ้ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้กูเพิ่งกูเพิ่งลงกู
พี่
ไม่ระวังมันยิงฟ้านะระวังมันยิงฟ้านะ
เพิ่งลง กูเพิ่งลง
พี่สู้ๆพี่
กลางอากาศเลย
โอ้ พี่ลงมาเลยเอ้ย ลงมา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 
ช่วยด้วยครับ
เดินชุบ ชุบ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 มันมันไอ้นี่ว่ะ
ช่วยเลย ชุบเลยจะตายเกือบไปเข้าพระอินทร์และตู
เหรียญนะ เรือไม่มีเหรียญแล้วอ่ะมีเหรียญไหมน้องชาย
ไม่มีพี่
แม่มันรวยมั้ง
อ้าว
ในในยาไม่ใครเอายา
<coughs> พี่ก็ไม่มีว่ะ
มึงกล้าเปิดกูหัวมึงกล้าแตกอะมาดิมึงกล้าเปิดกูหัวมึงแตกอะมาดิ
ไม่มีไม่มียามีอะไร
เองตลอดกับมึงอะมาดิ หัวมาดิยังอ่ะ
โอ้ยมีศพให้ขอดิยาสวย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 
เราก็แกต่อ
อืม
พี่เบอร์สามเต้นขึ้น
เดี๋ยว หึ
ก็อยู่บนหัวเรานั่นแหละ
เชี่ยปืนกูปืนโปรดกูเลยอยู่สี่ร้อยเมตร
อ๋อเบอร์สาม
<coughs>
โอ้โห เอาปืนมาคืนเลย
ขึ้นเลยนะ
ด้วยคืนเหรอ
พี่อยู่นิ่งๆก่อนได้ปะ
ครับ
เก่งมาก
อ๋อ
<laughs> มันหมาเลย
เอาเอ้ยเอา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 เหมือนเอาเหมือนเหมือนเหมือน
พี่หลอกแกอยู่นี่ มาแล้ว
เอาเฮ้ยเอา
ฮะ
เอาโดนหลอกด่ากู
พี่หลอกแกอยู่นี่
<laughs>
เฮ้ยเอ๊ะ
มีกระสุนยาไหม
เบอร์หนึ่งเท้าขึ้นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเท้าขึ้น
ขอหน่อย
เท้าขึ้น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 
ขอขโมยหน่อย
มันมีพี่หมดแล้วเนี่ยมาเอาศพนี้ดิ
เออ สุดไหมสุดไหม
แถวนี้มีตัวแถวนี้มีตัว
<coughs> หมูป่า โอ้โห
มีตัวปะ
หัวกู
เป็นไรพี่
ไม่มีตัวเว้ย เออก็ดีแล้วไม่มีตัวตาย เฮ้ยเดี๋ยว
หิวข้าว
เท้าขึ้นเท้าขึ้นอุ้ยจะตายจะตาย
มาดิ
ตรงไหนอ่ะ ด้านบนเหรอ ด้านบนหรือว่าตรงไหนอะด้านหน้ากูเลย ด้านหน้าด้านข้างกูเลย โอ้โห กูกลัวนะเนี่ย กูกลัวนะเนี่ย กูย่าน กูย่าน อุ้ย
ฮะ
กูย่าน
เอ้ยไม่โดดลงมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
เออ พี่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 ระวังตูด
รู้แล้วแต่ก่อนอื่น
น่าจะน่าจะคนละตี้
กูวิ่งละ
อีกตี้หนึ่ง
ที่เดียวกันพี่
กูวิ่งละ กูวิ่งละ
ไม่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 หมายถึงว่าตูดพี่แก มันมาจากหลังเขา
หน้าหน้าเลย
โอ้โหเหี้ยรู้ไหลหลังกูเย็ดแม่
พี่ระวังโดนลุมนะอยู่ตรงกลาง เย้เก่ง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 เอาไปเลยห้าสิบบาท
ตรงกลางเลยกูเนี่ย ซอยกูเนี่ย
ลอยหลังเฉยเลย
ซอยกูเนี่ย
<coughs>
ซอยกูเนี่ย
อุ้ย มันมา
ซอยกูเนี่ยซอยกูเนี่ยซอยกูเออ ตาย
เก่งมาก
ทำดีแล้วพี่ทำดีแล้ว
<coughs>
มันบวกเท่าอายุกูเลยไหม
เย้ทุกคนเราขึ้น master แล้ว ในที่สุด ก็ขึ้น master
ไปแจ้งแจ้งก่อนพี่ เดี๋ยวโดน
เป็นหมอเหรอหมอ
เป็นสภาพี่
โอ้โห
อ๋อ <laughs> โอเค ไอ้เหี้ยคนอยู่หน้าดิสแม่งไม่ตายคนแรกเหรอเอาเหอะ
มาแล้วมาแล้ว
ดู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 
แล้วกู ยังไม่ทันส่งเลยเฮีย ยังพิมพ์ยังไม่เสร็จเลย
โอ้
เพื่อนตายกูรู้เลยมีตัว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออใช่ถูกต้อง
ข้างหน้าข้างหน้ามีตัว
เพื่อนไม่ตายก็รู้นะผมตายคนแรกเลยนะ
ข้างหน้ามีตัวว่ะ เอาไงอุ้ย
<coughs>
อุ้ยอุ้ยจะตาย
เอ้ยพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
กูจะตายแล้ว
ระวังนะระวังนะระวังนะทุกคนระวังนะระวังนะ คือคือไม่สามารถ
แต่ผม แต่ผมมีจริงอ่ะ
คือระวังนะไม่สามารถโอ้ย
อุ้ยเจ็บอุ้ย โอ้ยเจ็บ
โอ้ย ทำพี่กูแน่มึงอ่ะทำพี่กูแน่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทำพี่กูแน่
ครับพี่ชาย
ทำไม
กูแน่
ขอบคุณค่ะ
ระวังนะน้องชายหาย คือไปชุบก่อนเด้อ ไปชุบก่อน
ตายพี่ตอนเนี้ย
โอ้ย
คือมันมีมันมีอีกตัวปะ
อะไรวะเขาวิ่งเจ็บแล้วละ
มีตัวอีกปะ
ใช่พี่ มันมีสองตัว
มีอีกเหรอ
เรียกว่าเสียเวลาวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปชุบก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วยเดี๋ยวกลับมาช่วย
มีอีกมี พี่เห็นพี่เห็นมันมาแล้วเนี่ยมันมาเนี่ย
เออพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อนพี่ไม่มีเพื่อน
ไม่ได้พี่มัน
ดีเสียใจว่ะ
มันอยู่ใต้บ้านพี่
น้องตายได้พี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องตายได้น้องตายได้พี่มีเหรียญ
ชุบกูชุบสุกกูชุบหกร้อยเลยไม่ไหวละ
เออเก่งจัดเก่งจัด ไหนพี่ลงไปช่วยน้องหนูหน่อย
โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ยถ้ากูมีเอเคนะมึงแตกแล้วเอาจริงอ่ะมึงเจอกู
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ อืม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวบนบ้าน
สองตัว มันไม่ได้ช่วยเพื่อนแล้วเหรอ
โอ้ย
ชุบพี่ผมแคมป์ตู้อยู่
ไปไปไป
ดีลุมดีลุมดีลุมลุมดีมันอยู่ไหนวะ
โอ้ย กูโดน คาอากาศ
go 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 พี่ go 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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เลยเมื่อกี้
ในบ้านเหรอ
เจ็บไปกันนะเฮ้ยโดนคาอากาศ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะตีนก็ไม่ขึ้นนะในบ้านอะ
ตีไม่ขึ้นแต่ผมขึ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหนีไม่ทัน
โอ้ยเฮ้ยตีนขึ้นแล้วว่ะตีนขึ้นแล้วว่ะ
มาขึ้นตอนนี้นะ
เฮ้ยกูช่วยยังไงล่ะช่วยมาได้นะ
ภูมิใจเหลือเกิน
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหลายตัว
กี่ตัว
กูระภูมิใจเหลือเกิน
เจ็บปะมันเจ็บปะ
อาจจะไม่ทันแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วตีนไม่ขึ้นแล้ว
มาเดี๋ยวนะ โอ้เจ็บ
เออจริง พี่มีเหรียญป่ะ อุ้ยนั่นไงไปก็เหี้ย อยู่ด้านหน้าเห็นปะ
ตรงไหนตรงไหน
บ้านของ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านฟาง พี่บ้านฟางสองตัวเลย
บ้าน บ้านฟางสองตัว อ๋อ
ตรงบ้านฟ้าพี่
ตามบนรถ
ใช่แล้ว พี่ตีนขึ้น สองตัวนะสองตัวนะโดนลมนะโดนลมนะโดนลมนะ
เบอร์สองตีนขึ้น
ยำตีเลยนะ
ยำส้นเท้าเลย
เฮ้ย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 
ถ้าขึ้นไปได้
บ้านพยาบาล
แต่กูจะขึ้นได้ปะก็อีกเรื่องนึง เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูตกไกลหมดดิ
จะเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่มีจริงดิเอาไหนบอกว่าด้านบน
โอ้ยเหี้ย ยิงกู
โอ้
พี่มันโดดลงมาแล้ว
กูนึกว่าเพื่อนศัตรู มันอะไรของเพื่อน
มันมายิงหนู
ใครโทรมาวะเฮ้ย
เออแฟน
แต่ผมไม่มีแฟนพี่แต่ผมเขียนรายงานออกดิ
เสียง อืม
ด้านหลังปะ
ทำไมอ่ะ
ตรงไหนมาร์คให้หน่อย
เป็นสภาพี่
ไม่เห็น อุ๊ย
เขาห้ามมีเหรอ
ไม่ใช่ห้ามีหรอกห้องลาพี่ โดน เด็กมันจะบอกว่า
แตกนะ
พี่ระวังนะมันเต็มที่เขาขับรถมา
ครับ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  คุ้มกันให้ด้วยคุ้มกันให้ด้วย อุ้ย อุ้ย โดนหัวไปเดียวเลย ชุบได้ ชุบได้เพื่อน โอ้ย สวยเพื่อน อุ๊ย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ที่ไหนวะนั่นไงพี่มันมันช้านะมันช้านะ
มันเข้ามาแล้ว มันวิ่งมาชาร์จแล้ว
โอ้ โอ้ ไปคุยอะไรวะ ว่าหีแม่หลังเข้า เดี๋ยวเพิ่งนะ พี่ เห็นปะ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 ยิงกูได้เหรอวะ
มันน่าจะอันนี้นะ อุ้ย เดี๋ยวกูดูหลังด้วย
สวย
วะ
สวยเพื่อน ไม่ ไม่เจอมัน อุ้ย ตรงนั้นนะ เจอแล้ว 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 เจอแล้ว
เฮ้ยพี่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 โคตรจะไกลไอ้เหี้ย เกาใกล้เกาใกล้ใกล้ใกล้ตรงเหรียญ
เจอแล้ว เจอแล้วมันวิ่งวิ่งมานี่มันหนีโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย มันหนี มันหนีมันหนี
มายังวะ
โอ๊ย มันหนีแล้วมันก็ยิงกูด้วย โอ๊ย
พี่ระวังตัวโคบนะโคบใกล้จัด
ชีวิต ยิงกูอีก
ตรงเหรียญ โอ้โหกูยิงอะไรอ่ะ
อีกตัว โอ๊ย
ยิงกระทะ
โอ๊ย ช่วยด้วย
พี่เกิดใหม่
ไม่เอา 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 โอ๊ย
ยิงโดนแต่คุยเลย
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
เจ็บ
กูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเหี้ย
โอ้โห
เหี้ยเอาเลยเด้อเห็นยังไงเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว วิ่ง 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 ไม่ ไม่งั้นตายนะ
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยู่แล้วจ้ามึงไปไหนก็ไปเหี้ย
ลาก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่ละคำสะกดมา
ทำไมอ่ะเป็นไรอะ
แก๊งแม่งมีเรื่องเหี้ยไม่รู้ตรงเวลาอีกแหละไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งกดโอ้กดแบนสองร้อยข่วย
โอ้ โอ้โห
สองร้อยบาท
โอ้โหเมื่อกี้ดูพูด โอ้โห อืม สะกดมาทุกคำ มีทุกรูปแบบมาทุกแบบโอ้โห เวอร์เกิน มาทุกคำ มีทุกรูปแบบ เพื่อนจะชุบละโอเค โอเคชุบเบอร์เอ่อเบอร์หนึ่งก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวงั้นก็เดี๋ยวพี่จะมาประกาศเรื่องว่าทำไมว่าพี่หายไปนานจังไม่ลงคลิปอะไรเลย คำแรกคือ ไม่มีรู้ว่าจะทำคลิปอะไรลงอะนะ หนึ่งเลยคือไม่มีไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรลงไม่คิดคอนเทนต์ไม่ออก นี่ก็สาเหตุที่พี่หายไปนะ มันไม่มีอะไรให้พี่ทำละ จะไลฟ์เกมก็ ไม่รู้สิ ถ้ามีอะไรพี่ทำก็คอมเมนต์มาบอกด้วยกันแล้วกันนะ โอเคนะ
เนี่ยไปโกรธมา
โอเคได้เกิดพอดีเลย
ส่วนพี่เบอร์สี่รอก่อนนะ
ยืมเงินคนใน Discord ดีป่ะวะ
ยืมเงินคนใน Discord
อ้อ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคโอเค เอาดิ ก็เอามาแทนปืนนี้เอาปืนนี้ก่อน ที่เป็นแปะเอาปืนมาเลย เดี๋ยวขอดูก่อนปืนไหนดี เป็นไหนครับปืนนี้ก็ได้ นะครับ เอาคันนี้ โอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ เอาดิ โอ้โห ตอนนี้คิวหนึ่งกันทั้งตี้ อืม คิวก็หมดตี้ แต่ตายกันเป็นว่าเล่น ตายนี่คือเป็นว่าเล่นเลยฮะ จริงฮะเตยเป็นว่าเล่นเลยเยอะ โอ้เขาเตยเป็นว่าเล่นเลย
ไม่ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยกูอยากสอบคนในนี่วะ
อืม ชอบเป็นอะไร เป็นอะไรอี เป็นทุกอย่างอยู่ไหม
เป็นทุกอย่างเลยพี่
แต่ยังไม่มีแฟน พี่ก็ไม่มีว่ะ โอ้ยเสียว
พูดอะไรพี่ไม่ได้ยินเลย
พี่ก็บอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแต่เธอไม่เอา
ไม่ได้ขอพี่
โอ้ฮะ
ไม่ได้ขอพี่
<coughs> ไม่หมายถึงเป็นทุกอย่างให้เขาอ่ะแต่เขาไม่เอาอ่ะ
อืมไม่เอาก็ไอ้นั่นเลยพี่บินเดี๋ยวครับรอเฮียพี่
<laughs>
เคนะเก็ตนะ
โหล
โอ้ยด้านหน้าสอง
อย่ามาเล่นเมืองผมก็พอขอแค่นั้นแหละถ้าจะ
มาแต่
พ่อ
เล่นก็เข้า
ตุ้ย
จะมี
มาแต่คุยดีๆแล้วกัน
พ่อจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้
โอ้ย
แล้วก็ใครไม่รู้อ่ะเนี่ยพี่ผมใช้เสียงนี้ไว้ไม่มาขอเป็นลูกผมดูนะ
ขอเป็นลูก
รู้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 เดี๋ยวผมใช้เสียงเยอะพี่
โอ้ยหยุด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 
โอ้ยหยุดเถอะ
อ่ะ
ผมใช้เสียงนี้แล้วก็มีคนมาขอเป็นลูกผมแล้วผมก็งง
ปิดเสียงเลย ด้านไหนน่าจะมีตัวนะ กูจากส่งกูว่าแล้วอีก นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ย โอ้โห หมดตี ไม่หมดตีดิ ตาย หมดตีมาไงวะ โอ้โหด้านในมีตีหนึ่งอะ โอ้ยด้านข้างมีด้านข้างมี มีเพื่อนวิ่งไปชุบสรุปตาย เย้สวย ลงไปจะช่วยอะไรได้ปะเออช่วยได้บ้างแหละ มา ลงมาหาเบอร์หนึ่ง ลงมาหาเบอร์หนึ่ง ลงมาหาเบอร์หนึ่ง
เออคือตายหมอกหรือเปล่า
เดี๋ยวรถไปรับรอแป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้อยู่
เดี๋ยว
เย่ เท่าไหร่ <coughs> ผมครับ
ไปน้ำไปน้ำไปกูไปน้ำที่เฮ้ย
ไปไปไหน
เอากูไปนะเอาบ่เอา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 
ไปไหนอะ เอ้า เอ้า
ไปขึ้นรถมา
เอา โอ้ยเนาะ
โอเค <coughs> มีตังค์เท่าไหร่
มีปืนแค่นี้
เจ็ดร้อยเล่น safe safe ดีกว่ามั้งเราอะ
อืม
safe จริง
ไม่
โอ้
ไอ้เหี้ย safe ข้างล่างมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างเนินพี่ขึ้นขึ้นบนบ้านไป
โอ้ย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 อย่าอย่าเฮ็ดกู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 โอ้ยอย่าเฮ็ดกู
โอ้โห
ขึ้นไปนะขึ้นไปมา
อย่าเฮ็ดกูอย่าเฮ็ดกูเฮ็ดกูอย่าเฮ็ดกูอย่าเฮ็ดกู
มาที่หลบไปนะ บวกอะขึ้นมา
อย่าเฮ็ดกูอย่าเฮ็ดกูอย่าเฮ็ดกู แตก ชุบกันได้ปะ ชุบแล้วก็วิ่งเข้าไปวงเลย ข้าวของแป๊บนึง แล้วก็วิ่งเข้าวงแป๊บนึงเกือบตาย ไม่ปืนไกลดิโอ้ชีวิตเรางานเนี้ย เอา เอานี่ก็ได้ อุ้ย นั่นละอีตูเอาทำไมต้องกูเนี่ยกูอีกแล้ว โอ้ยกูตลอดเลย รู้สึกแปลก โอ้ยเออโอ้อย่าอย่าเฮ็ดกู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 เออเออ โอ้โห โอ้โอ้สวยเฮ้โอเคตอนนี้ สายคิดแล้วสายคิดแล้ว ตีหนึ่ง ปะทะคนหนึ่งอ่ะเรียบร้อย โอ้ยได้ที่สองไม่เป็นไร อ่าแล้วสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้นะ